สิเซามีแดดก็โดนโดน บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดซุมื้อนี้ มีแต่ <laughs> คาถ่าให้มันเซาแดดก่อนจั่งสิได้ย่างออกมาทางนอก พู้น เบิ่ง พ่อเพิ่นเฮ็ดคอกให้งัวใหม่ก็บ่ค่อยได้เอามันออกปานใดดอก หลายแต่มันออกเอง มีแต่โตน้อยน้อยมันออก โตใหญ่บ่ค่อยได้ออก โดนโดนจึ่งได้ปล่อย แต่มื้อใดบุนี่เพิ่นจั่งสิปล่อยออกไปเลาะ ก็บ่รู้คือกัน ตั้งแต่เฮ็ดคอกมาก็บ่ค่อยได้มาถ่ายให้เบิ่งปานใด คาแดดอย่างเดียว บางเทื่อก็รู้สึกว่ามันสิมีอุปสรรคหลายแหน่นิดหนึ่งอยู่ ก็เลยบ่ได้มาถ่าย อากาศ เพิ่นสิขยายหม้อง นั่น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  สิชนกันแล้วนะ ขยายหม้องปลูกหญ้า ก็ได้ออกมาหลายเติบอยู่ดอก พอได้แม่นยามเกี่ยวหญ้าให้งัวจั่งสิบ่ได้ย่างไกล นี่คอกก็กว้างขึ้นกว่าเก่า พอให้งัวน้อยได้ย่างเล่นอยู่นะ กว้างกว้าง กว่าเพิ่นสิต่อออกมาแม่นบ่ ก็มีเหตุผลหลายอย่างเติบ ก็คือ หนึ่ง ให้งัวน้อยได้ย่าง สอง ก็ย้านมันถูกชนดู๋โพดนะ ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ขยายออกก็คือมันชนกันดู๋แรง แย่งอันนั้นอันนี้ แย่งหญ้า เพื่อสิได้กินแต่ละโตถูกชนออกมาหลายเทื่อเติบนะ บัดนี้ก็ดีที่สุดก็คือฝนสิบ่ตกรำงัว เพราะว่าได้มุงดีแล้ว นี่ <coughs> หม้องที่หญ้าเกิดเองก็ ฝนตกลงมานี่ล่ะ หญ้าก็เลยงามแหน่อยู่ พู้น มีแต่หญ้า ตัวนี้ก็เกิดเอง ใบอิหยังบุนี่ ต้นหยังบุ เกิดมาแบบคนบ่เห็น <laughs> ก็คือสิตามธรรมชาตินี่ล่ะคิดว่า บัดนี้ก็กัน <laughs> คนแบบที่ย่างไกลพร้อม เพราะว่าขาบ่ค่อยอันนี้ปานใด ขาบ่ค่อยดีปานใด ก้าวสูงก็บ่ได้ ข้ามลวดก็ยาก ก็เลยย่างเอาส่ำนี้ก็พอนี่ล่ะแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด เพราะว่ากินอิ่มแรงเลยบ่ได้นั่ง น้องมาเล่นนำ ก็เลยขอเวลานอกมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ล่ะ มาย่างเล่นนำ กินข้าวก็อิ่มโพด หาหม้องย่อยบ่ได้ก็เลยมาย่างอยู่แถวนี้ เอา หม้องใดที่เป็นตาดีก็อยากลองเบิ่งเนาะ คอกเฟืองก็อยู่หม้องเก่าอยู่ แต่งัวบ่ค่อยออกมากินปานใด เซาล่ะ เซาเอามันออกมาแล้ว ก็สิโล่งแหน่อย่างหนึ่งก็คือมันสิบ่ชนกันใส่หั้นนะ สิย่างไปทางใดก็ได้ ง่ายง่ายเลยตอนนี้ ลมก็ดีคัก บ่คือมื้อวาน มื้อวานร้อนแรง ก็เลยเลือกเป็นมื้อนี้ดีกว่านะ คอกเฟือง เฟืองก็ลดน้อยลง เหลือแต่ไก่ล่ะมาเขี่ย มันก็เลยสะแหน่อยู่ น้ำอยู่นี่ คันงัวน้อยออกมามันก็คือสิกินคือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่ามันก็มาเล็มหญ้าอยู่ทางนอกนำ บ่แม่นสิเล็มแต่อยู่ทางใน ทางในก็เกิดดีดีหญ้าก็ได้ อยู่ได้ทุกหม้อง หญ้า ส่วนคอกอยู่ไร่ก็สิบ่ได้ ลาดปูนดอก เพราะว่าเพิ่นย้านงัวมื่น แล้วเล็บงัวก็แฮ่งบ่ค่อยดีนำ มันบางเร็ว คันลาดปูนเนาะ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ดีกว่า มันก็สิปลอดภัยเทิงงัวน้อยงัวใหญ่พร้อม ฝุ่นก็ดีเติบอยู่ไร่ แม่เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกไปง่าย ให้มันเยี่ยวใส่อยู่นี่ล่ะ โดนโดนจั่งเอาออกไปเทื่อหนึ่ง นะ งัวตัวนี้ก็เล็มหญ้าตัวเก่า เล็มเฟืองพร้อม บางมื้อก็ท่ากินหญ้าตัวเกี่ยวให้ ส่วนมื้อนี้ก็เล็มหญ้าอยู่แถวนี้ไปก่อน พ่อเพิ่นบ่ว่าง เมบซ้ำ เมบกินหญ้า เล็มหญ้าอยู่แถวนี้ล่ะ เอา เล็ม คือจั่งก็ลักออกมาได้อยู่เดะ เป็นหยังคือบ่ลักล่ะมื้อนี้ หือ มื้อวานมื้อก่อนก็ลักออกมา มื้อนี้มันคาอิหยังมื้อนี้เนาะ จั่งบ่ลัก กินไปเด้อ งัวอยู่ในคอกนี่ก็มีแต่โตฉลาดฉลาด คันคนยังบ่ทันได้เอาอิหยังไปให้มันกิน มันก็ออกมากินเอง แล้วแต่มื้อคือกัน ตัวนี้ก็ยืนอยู่ซื่อๆเลยตอนนี้ สงสัยบ่คิดสิกินอิหยังแล้วบ่จักคือ <laughs> นี่ๆ ตัวนี้นี่ บ่คิดสิกินอิหยังแล้วล่ะ แดดก็ออกแล้วบัดนี้ คนก็สิหายใจถี่แหน่อยู่ตอนนี้ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็เลยกินหลายแหน่นิดหนึ่ง <laughs> หาเข้าฮ่ม ตอนนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ อีกบ่โดนก็เห็นลูกมันล่ะ หันมาแหน่ หมอนทอง หมอนทอง <laughs> บ๊ายบายอยู่ใด แต่ก็ย้าน แต่ก็บ่กล้าบายใกล้ๆดอก ย้านมันซิด บ่อยากให้งัวซีดปานใด ซีดยามใดนี่ โอ๊ย ถืกแต่หม้องเขามัน เจ็บแฮงบางเทื่อ บางเทื่อก็บ่ค่อยเจ็บปานใดดอก สงสัย ตอนซีดแฮงบ่หลาย ซีด อั่น บ่แฮง มันสิแค่หยอกบ่จักคือ ตอนนั้นก็นอนล่ะ ตอนนี้ก็กำลังสม หว่างสงกรานต์ หว่างก่อนสงกรานต์หรือ ประมาณสงกรานต์นี่บ่จักคือ ก็บ่รู้คือกัน จำบ่ได้ แต่คิดว่าติดแล้วล่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่ ติดแล้วบ่จักคือ ก็บ่แน่ใจคือกัน <laughs> หยำอิหยังน้อนั่น คือด้นคักแท้ ตัวอื่นเขาคือบ่หยำ ตัวนี้เขาคือหยำ หือ คือหยำแท้ บ่ลุกเลย นอนแต่อันดนพู้น น่ะ ออกเลาะแล้ว อีน้อยน้อยนั่นก็ได้ โอ้ ว่าแต่สิเลาะ แต่แท้บ่แม่นติซั้น พู้น มีแต่โตอ้วนอ้วน แม่เพิ่นก็เอาหญ้ามาให้กินอยู่ตอนเช้าเช้า แต่พอยามแดดออกแฮง ก็อันนี้ <laughs> ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด บ่ค่อยมีแรงไปเอาหญ้ามาให้งัวกิน ก็เลยพักก่อน <laughs> โอ้ หาง ใกล้แหน่ก็บ่ได้เนาะ หลับตาโลด จักแม่นย้านหยัง <laughs> พู้น แมงวันก็เต็ม แมงมี่ก็หลายโพด มันตอมได้เบิดทุกหม้องอีหลี แมงซุมนี้ก็ดาย ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ แดดไล่ล่ะ แดดแรง ว่าแต่สิเซาแดด ยังบ่ทันได้เซาอยู่ตอนนี้ สงสัยต้องใช้เวลาโดนเติบอยู่ดอกคิดว่า โอ้ ยังบ่ทันได้กล้าออกจากคอกงัวปานใด มันร้อนโพด แรงเว้าก็บ่ค่อยมีปานใดดอกตอนนี้ คาแต่แดดก็เลยบ่กล้าไปเถียง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย